เดี๋ยว อยู่นู่นอยู่นู่น อยู่นี่อยู่นี่แอบไปแอบอยู่นี่ต้องหา
All right, let's move out.
ค้าง บอกออกเลย
อีกแล้ว
Bomb has been planted.
อ้าวทำไมไอเบียร์ไปอยู่ฝั่งโน้นล่ะ
โอ้กูเล่นไม่เป็น
เดี๋ยวกูอยู่แดงก็ได้
เล่นโอเอไม่เป็น
การเล่นไม่มีง่าย ยิงย้ำๆก็เสร็จแล้ว
ต้องใส่ฉายาเหรอ
อะไรวะ เออแต่ นอนเหมือนโปรมองเออแต่
เอ้ยไอเอแม่งโปรมองไอ้ต้นตี
ได้ยินเสียง
เอแม่งโปรเว้ยไอเอโปร ไอเอโปรเนี่ย
เออ เก็บสาม
ไอเอโปร
อยู่ร้องโปรคำไว้เนี่ย
All right, let's move out.
เอไปด้วย
เย้ยเอโปร เดี๋ยวกูเตะออกจากแคนเองไอ้สัตว์ เอ้า
หนี
ไอ้เหี้ยเอโปไอ้สัตว์
แค่นั้นไอ้รับ
โอ้อะไรคนคนโหดก็เงี้ยแหละ บีบอลบีบอลมอสบีบอลเฮียมุกน้อยไปไหนเนี่ย อะไรวะเจ๋ย
โดเอ้ยโดไอ้สัตว์
โปอ่ะพี่อะไรวะโถโป
ไอ้โป
All right, let's move out.
มันโปเห รอ
โอ้โห
เฮ้ยเอาคิดมาดิเบียร์ คิดมาเลย
แม่งเอ้ยมาได้ไงวะเนี่ย
Headshot.
เอมึงลงมาเลยโปอ่ะเอ มึงลงมาเลยแท่นอ่ะ มาบวกเลยเอ ไม่ต้องขึ้นบีบน
ปอ
บอกอะ
เอาปืนอีกป่ะพี่เอาปืนอีกเปล่า
มากูเล่นดีๆแล้ว
เอาเอา
โอเคพี่
Okay, let's go.
บอกไอไอเอโป เยี่ยมเยี่ยม โอ้ยเอมึงกล้ายิงกูเนี่ย โอ้ยใครปาเบอร์ตูดเป็นวะ เอมลงมาดิโอ้ไม่กล้า ใจเปล่าเอใจป่ะเอาโหมึงยิงกันทำไม
โป ให้ช็อตโหดชิบหายเลย ไปมอสบอกกูไม่น่าเลย กูไม่น่าออกแทงเลย
Bomb has been planted.
ขึ้นบีเหรอเอ โอ้ยเอแม่งอยู่ข้างๆกูนี่หว่า ไอหาพวกเกียนส้นตีน
Okay, let's go.
โอ้เดี๋ยวกูส่งแวร์เลยค่ะ มึงโปเหรอ เอเอเอระเบิดเอ
Headshot.
โอ้โหหวยแล้วเหรอ
โอ้กูบอกก็เอระเบิดเอ เออ ไอเชี่ยแม่งโปรที่หมาย
Okay, let's go.
เฮ้ยพี่ไม่แลกอ่ะปืนอ่ะ
หมอระวังนะเว้ย
มึงมาเลยเนี่ยเอกูอยู่เนี่ยเอระเบิดเอ เอ มึงไม่โดนระเบิด
หมอไม่ช่วยกูยิงเลยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปไปบีไปบี
มีบอล มันมีบอล
เอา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 
กูมึนกูมึน
เฮ้ยน่ะน่ะมึงรอเลยน่ะเออนั่นแหละรอเนี่ย
กูมึน
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
มันอยู่มันอยู่บีบอล
ซ้ายซ้ายโอ้โ ห
Red team win.
คนหรือ
กู กูผิด
ได้ยินเสียงพี่ไหมเนี่ย
ได้ยิน เอ๊ะ
ไม่ชักเหรอไม่ชักเหรอพี่ต้องพูดชักชักใช่ไหมเนี่ย เออ ไม่ต้องโยกอะ
เอ้า
เอา <laughs> มา เฮ้ยเอมึงแพ้กูแน่ กูสลับฝั่งละ
อยู่แดงอีกแล้วเหรอ
มาเดี๋ยวกูโชว์โหดเพี้ยวสิละ ไอเอโกด มาตอนนี้ใครติดลบห้าสิบ
ผมไม่มีตาแล้ว
ไม่มีตาแล้วเหรอ
ตาอยู่กับยาแล้วอ่ะ
ตาตามีแต่ไม่มีตังค์
<laughs> บอกตา เออตกแวร์เลยนะ เอ้ยเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ให้น้องพี่ห้าขวบเล่นให้ดูว่าโคตรโหด อยู่ข้างเล่นคิดโคตร
มือไวใจนิ่ง มาถึง ฐานแล้วเนี่ย
All right, let's move out.
โห มึงโดนแน่ จำไม่นะเป็นวางระเบิดต้องให้พี่เป็นหัว
แต่มอแล้วมันจะมาทางเดียวกับกูทำไมวะสัตว์เลย
เอ้า มึงไม่มาช่วยกูเลยเหรอเนี่ย
เชี่ย
ไอเออยู่ไหน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวด้วยเลือดเหลือหนึ่ง
Headshot.
ช่วยด้วยพี่
โทษขอโทษนะ
พี่ผมเลือดเหลือ
ขอโทษนะคิว เอ
ไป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 ห้องไปห้อง
คิวเอ ขอโทษเดี๋ยวตาล่าเราจะเล่นดีๆแล้ว
ไปห้อง กูบอกไปห้อง ไป ไปห้องเขียวเลยไปห้องเขียว
Bomb has been planted.
ด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโปไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโป กูส่งแบนเลยโป โป แบนยกแบนไอ้สัตว์
Bomb defused.
เอ้ยกูพูดเล่นนะติดลบอ่ะ
Mission fail. Okay, let's go.
เอ้า มึงมาทางเดียวกับกูเลย โอ้อ่าอ่า มา โอ้ปืนสวยดิ
บอกก็ไปทางเฝ้าทางอื่นหรือว่ามันชอบไปทางเดียวกับคนอื่นเขา จะไปร้ายเขาเหรอ
เฮ้ยมีคนกระโดดด้วย
ทีมเขามันไม่ได้เรื่องเลย มันตามเขาอยู่เนี่ย
เฮ้ยอยู่บีบักอยู่บีบัก เฮ้ยเฮ้ยอยู่หลังกูเนี่ยเฮ้ยยิงนี่ยิง เข้าเข้า เข้านี้เข้านี้ เข้านี้ เข้าเข้า ไอ้เหี้ย อยู่ไหน ไอเออยู่สามแยกนี่หว่า
Bomb has been planted.
เอมึงอย่ามาสามแยกเลยกูรู้ น่าน่า เอมึงอย่ามาสามแยก <laughs>
Okay, let's go.
มึงไม่ให้ปืนกูเลยเหรอ เอเอเออยู่บนเอ เอ๊มึงยิงกูทำไม ไอเอแม่งโปรยสัตว์
Okay, let's go.
เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทางนู้นทางนู้นมึงไงนะโอเคมึงปะ
Protection.
เฮ้ยพี่ว่าแม่งอยู่บีบนว่ะเฮ้ยเฮียแม่งมาจริงๆด้วยว่ะโดนระเบิดไปโอ้
มันอยู่ทำอะไรกันสองคนเนี่ย
Chain headshot.
เฮ้ยออกมาออกมา
ช่วยไม่คิดจะช่วยเหรอ
ไอ้ตัวนี้อยู่บีบักอ่ะ
เฮ้ยไม่
มันวางแล้ว
เฮ้ยเราต้องเก็บไอ้เฮียเอก่อน
Okay, let's go.
โอ้ยขอโทษเอถึงเอมากเลยเอมาหาพี่หน่อยดิเออยู่ไหนเอทำเงียบทำไมเอแม่งเข้าหลังว่ะเฮ้ยเอแม่งอยู่บีบนเฮ้ยเอเอสามแยกเอเอาปะนะเอามาให้พี่
Headshot.
ห้าสิบ
Okay, let's go.
ติดลบตรงไหน
พี่หลอกเล่น <laughs> เฮ้ยดูดูก่อนดูอะไรเดี๋ยวพี่ดูไอ้นี่เองแหล
ผมนี่ไม่กล้าออกไป
เอพี่กาเอแล้วเอเอเอเบียร์มาอีกคนนึงดิ
โบล็อกหัว
รักพี่
มา
Okay, let's go.
เน็ตหลุดบ่อยมากเลยวันเนี้ย
เฮ้ยพี่ขอปืนพี่โอ้
ฮะ
พี่พี่ยังให้เลย
ฮะหมายถึงกูหลุดก็ยังชนะเหรอ น้อยๆ
เอ้า แม่ง เข้าสอง
แล้วใครที่อยู่ฝั่งน้ำเงินนะควรเตรียมตีไฟตีด้วย เดี๋ยวเข้าไป ช่วยมัน
Okay, let's go.
มามา ขออีกรอบ ไปเลยจัดมัน
ทุกคนต้องอยู่ที่ฐาน ขยับไปไหน
อยู่ไหน ออกไหม โอ้โห กูไม่ไปละ
เดี๋ยวผมเข้าไปช่วยครับ
โอ้ โอ้
บอสมึงให้กูบ้างอะดีนะไอ้สัส
อย่าพึ่งนะ
เอา
อย่าพึ่งฆ่า
Okay, let's go.
วงเราเข้าไป
ลุมโคตรโปอ่ะ
โอโอลม
Headshot.
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอตาย
เอออะไรวะเนี่ยอุตส่าห์เข้ามาแม่งเอ้ย อุตส่าห์เข้ามาที่อ่ะ ไปแท่นแล้ว วาง เอแล้วดี มาแล้ว
เฮ้ย
Double kill.
แม่งเลยเฮ้ย อย่าตาย เฮ้ย มึงแอบดิ แอบไอสัตว์แอบ ขวาไอสัตว์ไอเหี้ยบอกขวา มาแล้วมาแล้วยิงยิงยิงโอ้ โห
Blue team win.
คนหรือควายเนี่ย
ชนะ
โอ้ย
ไอ ไอพิมพ์ติดล็อกพิมพ์ติดล็อก
เดี๋ยวพี่จ่ายห้าสิบทีหลัง
ทีหลังนี่ตอนไหนเนี่ย
ประมาณปีหน้า